เจ็บวันกันก้านนะนั่น
<laughs> สวัสดีค่ะ นี่ มาเป็นดูโอแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแนะนำเลย เปิดภาพมาก็ เสียงดังเลย สวัสดีค่ะ เจอกันวันที่สองแล้วนะ วันนี้มาอยู่ที่ใหม่นะคะอาจจะ บ่นกันหน่อย มันแปลกที่นะคะ ตึกอะไรใหญ่อยู่ข้างๆอย่างนี้ หนูอยากไปอยู่โรงแรมหรือเปล่า วันนี้สองสาวนะคะ เพื่อนซี พังแสนรู้แล้วก็พังยุ้ยค่ะ ตอนนี้เราได้พามาอยู่ที่บริเวณรั้วไฟฟ้าด้านข้างอาคารที่พักนะคะ หรือว่าโรงแรม <laughs> มีคนอยากคุยด้วย มีคนอยากคุยด้วย
ตัวไหนอ่ะ
ฮะตัวไหนอะตัวไหนเป็นตัวไหนดูดิ <laughs> กลมบล็อกเลยนะคะ เสียงแหลมเปี้ยวเลยทีเดียว
แสนลูกแสนรักเลยฮะ
แสนรู้แสนรัก แสนรู้ แสนรู้มีสร้อยสีน้ำเงิน
ฮะ
แสนรู้สร้อยสีน้ำเงิน
ทำด้วยตัวนี้
ทางยุ้ยตัว สีจะสว่างหน่อย
อ๋อเต่าประจบไปหรอสูตรประจบกัน
เอาไหนมาประจวบ
รุ่น สูงพอสูงพอพอ
รุ่นยี่สิบกันอยู่เลย
ก็สูงพอพอ
อ๋อส่วนสูงเหรอ ก็ได้อยู่เพราะ ปะตุยตัวเตี้ย วันแรกวันแรกจะตื่นเต้นหน่อยนะคะ สาวๆจะอยู่ที่บริเวณรั้วไฟฟ้าตรงนี้นะคะ ครึ่งวัน ส่วนในช่วงบ่ายจะไปยืนประจำอยู่ที่ระเบียงชมช้าง ในวันช้างไทยนะคะ ก็จะได้เจอสาวๆค่ะใครได้มา เอ่อเที่ยวที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยในวันที่ สิบสาม มีนาคม ซึ่งเป็นวันช้างไทยนะคะ สาวๆก็จะไปร่วมกิจกรรมกิน บุฟเฟ่อาหารช้างร่วมกับช้างเชือกอื่นๆ ที่บริเวณระเบียงชมช้างนั่นเองนะคะ ในช่วงบ่ายที่จะไปอยู่ระเบียงชมช้างก็จะมีโอกาสได้ไปเจอ หน้าเจอตา คุณป้าคุณยายนะคะ ที่อยู่บริเวณระเบียงชมช้างเช่นกัน จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้ทำความรู้จักกับช้างเชือกอื่นๆนะคะ แดดส่องแล้ว